สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก็เข้าสู่หน้าร้อนกันแล้ว
ครับ
มาพบกับผมนะครับเฟิร์สครับ
สนุกครับ
ครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแชร์นะครับ วิธีการซื้อแอร์ในหน้าร้อนเนาะแบบประหยัดไฟโดย ไม่โดนคนขายหลอกครับ
ครับ
ก่อนเริ่มต้นครับเดือนหน้าค่าไฟหน่วยเท่าไหร่ครับ
ครับ
ไม่รู้แต่แพงโคตรครับตอนนี้
4 บาท4 บาท
เดือนหน้าแล้วเหรอ
ใช่เดือนหน้าพี่ 4 บาท
ไม่มันมี TOU ด้วยปะ
แต่เขาบอกว่าขึ้นหน่วย4
ไม่รู้อะ
นั่นแหละช่างมันเถอะ
บาท
ไม่เป็นไรครับผมไม่ใช่คนจ่ายไฟค่าไฟที่บ้าน
ก็ <laughs> จริงๆก็ต้องบอกว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่คนติดแอร์กันเยอะมากด้วยความที่มันเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม อ่า ผมเพิ่ง เปลี่ยนแอร์ที่บ้านไปเดือนที่แล้วเอง
ใช่ผมก็เพิ่งเปลี่ยนไปก่อนหน้าพี่สนุประมาณ 3-4 เดือน ซึ่งมันทำให้เรามีความรู้ด้านนี้ประมาณพอสมควร เราก็เลยอยากมาแชร์กันครับว่าเฮ้ยซื้อแอร์ยังไงให้มันมีความคุ้มค่ามากที่สุดกับต่อกระเป๋าเงินเรา
อ่า ครับ ครับผม
ครับก็จริงๆแล้วครับการ วิธีดูอ่ะจริงๆส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 วิธีการประหยัดไฟ
อืม
ซึ่งในฉลากอะครับมันจะมีพวกค่าดาวค่า SEER ค่าไฟต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันว่าแต่ละอย่างมันคืออะไร
อ่า ครับผม
แค่เห็นเบอร์ 5ไม่พอเหรอฮะ
ไม่พอครับ
เพราะว่าแอร์เดี๋ยวนี้เบอร์ห้าทุกรุ่น
เพราะว่า
อ่า
ใช่ไม่มีเบอร์ 5 ไม่มีใครซื้อแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ดาวกันก่อนดีกว่าว่าดาวในประหยัดไฟเบอร์
ครับผม
5 มันคืออะไรครับ
อ่า ก็ต้องบอกสื่อสักมันเบอร์ห้าห้าทุกรุ่นแล้วก็เลยเพิ่มดาวมา
มันจะเริ่มด้วย0ดาว 1 2 3 ดาว
ครับ อ่า
ซึ่งแปลแบบง่ายๆสั้นๆก็คือยิ่งมีดาวเยอะยิ่งประหยัดไฟ
ครับ
ครับ
วิธีดูง่ายสุดเลยพูดง่ายๆดูดาวไว้ก่อน
ใช่ครับซึ่งการที่แอร์นะครับมี3ดาวมันเป็นการที่แอร์ตัวนั้นมีประสิทธิภาพในการจ่ายไฟที่ดี ในความเป็นจริงแล้วอะครับเราไม่มีในอันนี้ส่วนตัวนะเราไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องซื้อดาวเยอะที่สุดเพราะว่ายิ่งดาวเยอะยิ่งราคาแอร์มันยิ่งแพงใช่
อ่า วิ่งแพง
แล้วก็มันอาจจะอย่างที่พูดครับมันอาจจะไม่ได้คุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปเพิ่มแบบเพราะว่าในแต่ละดาวราคาก็จะเพิ่มประมาณ 3,000 อะไรอย่างนี้เนาะซึ่งจริงๆแล้วครับในแต่ละดาวอะค่าไฟมันต่างกันแค่แบบ 10% เท่านั้น ซึ่งสมมุติ 10% อย่าง 9,000 BTU ใช่ป่ะครับ
อืม อืม
9,000 BTU อ่ะสมมุติแบบ0ดาวเลยค่าไฟตกอยู่ประมาณ 7,000 บาท
อ่า
แต่ถ้า3ดาวตกอยู่ที่ประมาณ
7,700
เดี๋ยวสิต้องถูกกว่าลงสิเหลือประมาณ
เอ้ยอ๋อ
4,000 แต่ถ้า1ดาวแต่2ดาวอาจจะเหลือแบบ 4,000 ปลายๆ 5,000 อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ อันนั้นก็จะไปอยู่ที่ค่า SEER ต่อ
ครับ
ครับค่า SEER ก็คือ
มันจะเขียนอยู่ใน
ค่า ใช่ในเขียนฉลากเลยค่า
ฉลากเหมือนกัน
SEER ครับคือค่าประสิทธิภาพตามฤดูกาลถ้าอธิบายง่ายๆครับก็คือการบอกการกินไฟ
อ่า อืม
ในหน่วยแต่ละ BTU ว่าในแต่ละ
อืมฮึ
BTU มันกินไฟเยอะแค่ไหนยิ่งเยอะยิ่งประหยัดไฟ
อืม อ่าอันนี้มันจะเป็นสองค่านะเป็นค่า SEER กับค่า EER
ใช่
ก็คือตัว SEER เนี่ยสำหรับแอร์ที่เป็น converter
อ่า
ไออินเวอร์เตอร์พูดผิด
อ่า
<laughs> แต่ EER คือจะแอร์ธรรมดาแต่หลักการเหมือนกัน
อ่าครับ
คือแบบดูคือยิ่งเลขเลขอ่า
คือมีความ ใกล้เคียงกันนะถ้าอินเวอร์เตอร์ก็ให้ดูเจ้าตัวค่า
อ่า
SEER ไว้
ใช่มัน
ยิ่งเยอะยิ่งดี
ประหยัด
ใช่ครับ ซึ่งโดยปกติแล้วถ้าแอร์แบบประหยัดพลังงานมากๆอ่ะ
อืม
จะพวก 9,000 BTU 12,000 BTU ค่า SEER มันจะอยู่ประมาณ 20 แต่ถ้าไม่ถึงมันก็จะประหยัดไฟน้อยลง
อันนี้เหมือนจะไปดูมาเหมือนกับว่าถ้าแอร์ตัวใหญ่ๆเนี่ยเหมือนกับค่า SEER บางทีจะลดลงด้วยในซีรีส์เดียวกันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อืม
แล้วก็สิ่งที่เราจะดูกันต่อไปคือค่าไฟในแต่ละปีบนฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5
อ่า
ซึ่งในนี้ มันจะคำนวณโดยที่เราเปิด
นั่นไง
แอร์8ชั่วโมงต่อวัน 365 วันต่อปี
อืม อ่าฮะ
ก็คือเปิดทุกวัน 8 ชั่วโมง
อืม
มันก็จะคำนวณค่าไฟมาให้ครับว่าค่าไฟอ่ะมันเท่าไหร่ในแต่ละปี อย่างเช่นอย่างผมกับพี่สนุกใช้เจ้าตัว Carrier Inverter
อ่าฮะ
X Inverter Plus ของผมอะค่าไฟปีหนึ่งประมาณ 4,000 กว่าบาท กับ 9,000 BTU นะ ซึ่งบอกว่าถือว่าถูกมากๆ แต่อย่างบางยี่ห้ออย่างที่พูดไปครับว่าถ้าประหยัดไฟเบอร์ 5 เบอร์น้อยๆ ก็อาจจะถึงแบบ 5,000 6,000 ถึง 7,000 เลยก็ได้
ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นค่าเฉลี่ยนะเพราะว่ามันก็ยังมีปัจจัยอื่นๆอีก
ใช่
อุณหภูมิอะไรเงี้ย
อุณหภูมิความร้อนหรือว่าช่วงเวลาการเปิดไฟ เพราะว่า
ใช่ เปิดกลางคืนกลางวันก็แตกต่างละ
ใช่มิเตอร์ในแต่ละเวลาก็มีค่าไฟที่แตกต่างกันนะครับซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับ
อืม
ที่เว็บของกฟผ.ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะว่าการเข้าไปดูว่าดูยังไง
อืม อืม จริงมีเรื่องหนึ่งนะในการเลือกซื้อแอร์ที่ควรดูก็คือขนาด BTU
ใช่
ว่าต้องซื้อให้เหมาะสมกับขนาดห้องที่จะใช้
ใช่
ไม่น้อยไปไม่สูงไป
ซึ่งวิธีการคำนวณอ่ะมันไม่ใช่แค่ดูแค่ขนาดห้อง แต่มันต้องดูว่าห้องเรา
โดน
โดนแดดด้วยไหมอะไรไหม
ดูจริงๆ ดูนี่ด้วยนะต้องดูแบบความสูงเพดานด้วยถ้าเป็นเพดานสูงๆมากๆก็ต้องบวกหรือว่าถ้าห้องที่แบบโดนแดดเยอะๆก็จะต้องบวกเข้าไปด้วย
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้พี่สนุอธิบายผมอาจจะไม่ได้ดูเรื่องมากเท่าไหร่
ครับ อ่าคือ
คือเรื่องคอยแผงคอยร้อนของแอร์
อ๋อแผงคอย
ผมรู้สึกว่า
ไม่ใช่บิตคอยใช่ไหม
หืมไม่ใช่บิตคอย
ไม่ใช่บิตคอย
<laughs> ยี่
คือรู้สึกว่ามันจะมีสองแบบ
อ๋อใช่ใช่ใช่
มันมีแบบไหนบ้างแล้วมันแตกต่างกันยังไง
จริงๆก็คือเหมือนกับมันก็เป็นพวกแบบอุปพวกส่วนที่เป็นโลหะในตัวแอร์นะที่เอาไว้สำหรับแลกเปลี่ยนความร้อนกับความเย็น
อ่า คำถามคือตัวคอยมันอยู่ตรงไหน
<laughs> มันอยู่ตู้ข้างนอกวะพี่
ใช่ใช่มันอยู่คือในตู้คอมเพรสเซอร์
มันอยู่ตู้ โอเคอยู่ในตู้ข้างนอก ซึ่งมันมีสองแบบก็คือ
อ่า ที่ตอนที่ไปซื้อเลยนะเขาก็จะยิงมาจะมีสองแบบคือแบบที่เป็นอลูมิเนียมแล้วก็แบบที่เป็นทองแดง
อ่า
ซึ่งแน่นอนนะครับ ทองแดงอ่ะมันทนทานกว่าอลูมิเนียมอ่ะมัน
อ่า
ข้อดีของเขาคือราคาถูก ข้อเสียคือมันก็จะมีอายุการใช้งานของมันเนี่ยจุดจุดหนึ่งแล้วมันก็อาจจะรั่วหรืออะไรพวกนี้ได้
ครับ
ทองแดงเนี่ยความทนทานมันสูงกว่าแน่ๆแลกกับราคาที่สูงขึ้นนะ
อืม
ก็เลือกดูจากส่วนใหญ่ถ้าผมเลือกผมก็เลือกทองแดงมาเลยเพราะว่า แอร์ที่บ้านผมใช้มา10 ปีอ่ะ
เออซื้อทีเดียวมันก็ใช้กันคุ้มอยู่แล้ว แล้วก็เอ้ยอันนี้อยากแชร์อีกเรื่องหนึ่งคือ
อืม
หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแอร์เราเริ่มเก่าเราควรจะเปลี่ยนดีไหมหรืออะไรยังไง ผมอยากจะบอกว่า ดูที่ค่าไฟเป็นหลัก
ครับ
คือตอนนี้ผมมีแผนในการเปลี่ยนค่าตัวแอร์ที่ห้องนอนผม
อืม
ซึ่งมันเป็นของชาร์ปรุ่นแบบตั้งแต่ซื้อบ้านอ่ะ10 ปีแล้วอ่ะ
อืม
ค่าไฟตัวนั้นอ่ะ12,000 BTU อ่ะ ประมาณ10,000กว่าบาทต่อปี
อือฮึ
ซึ่งถ้าผมมาซื้อไดกิน ที่ผมกำลังเล็งนะครับ คือไดกินเซตัส 12,000 BTU ค่าไฟมันอยู่ที่ประมาณ 5,000 ปลายๆต่อปี
อ่าฮะ
ซึ่งทำให้ผม save ปีหนึ่งประมาณ 4,000-5,000 บาท ค่าแอร์ประมาณ 20,000 ต้นๆ4 ปีกว่าผมคืนทุนแล้วนะ
อืม
นั่นแปลว่าถ้าคุณจะซื้อแอร์ครับ ถ้าอายุการใช้งานแอร์ของคุณเริ่มเก่าละ แบบเกิน 7 ปี 8 ปีอ่ะผมมองว่าการเปลี่ยนแอร์ในช่วงเนี้ยก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าครับ
ของผมนี่10 กว่าปีอ่ะ10 กว่าปีระดับที่แบบช่างมาแบบเรียกช่างมาล้างแอร์ให้แล้ว
เออ
ถ้าผมทำอะไรแตกผมไม่ขอชดใช้นะครับเพราะรุ่นนี้มันกรอบแล้วแล้วมันหาอะไรไม่ได้
<laughs> ก็เลยเปลี่ยนเลย
<laughs> ก็อ่ะเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนปุ๊บค่าไฟลดลงประมาณ500 บาทเดือนแรก หายไปแบบ500 บาทอันนี้แบบ
เปลี่ยนเปลี่ยนแอร์กี่บาท20,000
20,000
เดือนละ500ปีละ6,000นะครับ
เดือนแรกแบบค่าไฟแบบค่าไฟรวมทั้งบ้านนะหายไป 500คิดไปก็เปิดปกติทุกอย่างปกตินะน่าจะเกี่ยวกับแอร์นี่แหละที่มันลดเยอะแต่แบบที่แบบได้มาเต็มๆเลยนะคือความสบายเพราะว่าแบบแอร์เมื่อ10
อ่า เออ
กว่าปีที่แล้วกับแอร์ปัจจุบันเนี่ยความสม่ำเสมอในการให้ความเย็นนี่แตกต่างกันเยอะมาก
เพราะแม้ว่าในวันแรกมันจะดีแต่พอเวลามันผ่านไปอ่ะทุกอย่างมันก็อิดโรย นะครับ
เออผมมีคำถามหนึ่ง
ครับ
ครับ
ผมมาชอบแอร์ที่มีจุดห้ามากเลยที่มันปรับอุณหภูมิแบบจุดห้าได้อะพี่
อะไรวะ <laughs>
25.5
เฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ยพอผมอะเวลาผมใช้อะคือผมไปเจอของบ้านญาติไง เราใช้แบบเฮ้ย
ครับ
มันกำลังดี
มันดี มันดี
มันดีแบบ
มันยี่ห้ออะไร
ที่ผมยังไม่ได้ยี่ห้ออะไร
25ก็เย็นไป
ใช่ใช่
26ก็ร้อน
เออใช่ ถ้าผมเจอปัญหาเนี้ยตอนเนี้ยก็ผมอยากได้แบบแอร์ที่มันแบบมีจุดห้า
<laughs> จุดห้า
เออใครรู้นะว่ายี่ห้ออะไรคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ผมก็อยากได้เหมือนกันกำลังเล็งอยู่นะครับก็ต่อไปอ่ะ
เออใช่มิซู
มิซู
จำไม่ได้มิซู
อืม ต้องไปดูรุ่นนะเพราะว่า
แต่รุ่นก็
เออ
แอร์
ไม่เหมือนกันอีก
เพราะแอร์ที่บ้านผมมิซูทุกตัวยกเว้นตัวล่าสุดอะไม่มีตัวไหนจุดห้าทั้งตัวเลย
แต่ปรับห้าไม่ได้
<laughs> ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ต่อไปอยากมาพูดคุยเรื่องลักษณะเฉพาะของแต่ละยี่ห้อว่าการให้แอร์มันแตกต่างกันยังไงซึ่งอันนี้ผมรวบรวมจากส่วนตัวแล้วก็คนรอบตัวนะกัน
อืม อืม ครับผม
เดี๋ยวต่อไปอยากจะมาแชร์ลักษณะเฉพาะนะครับของแต่ละยี่ห้อที่เฮ้ยเราใช้จริงแล้วก็เรารู้สึกแล้วก็ถามแบบเพื่อนๆที่สนิทว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันยังไงแต่ละยี่ห้อ
ครับ ครับ
มาเริ่มที่ Mitsubishi Electric
ครับมิซูอันไหนครับมันมีสองอันมีมิสเตอร์สลิมกับเฮฟวี่
Electric Electric
เอ็กทิกนี่คือตัวไหน
Electric นั่นสิ
นะผมจำได้มันมีมิสเตอร์สลิมกับเฮฟวี่
คือมันไม่ใช่ Heavy อ่ะ
ก็คือไอตัวมิสเตอร์สลิม
น่าจะเป็น Slim ใช่ มันจะเป็นแอร์ที่เท่าที่ผมคุยกับคนใช้งานนะครับ มันจะเป็นแอร์ที่ เย็นเร็ว เย็นฉ่ำแต่ราคาโคตรแพง ค่าไฟโคตรแพง เพราะว่าเท่าที่ผมดูในยุคตอนเนี้ย
อ่า
มันไม่มี ของมิสุอ่ะ มันไม่มีตัวไหนที่เป็นประหยัดไฟเบอร์5 3ดาวเลย มีแค่1 ดาวนะครับ
อืม
ตัวที่2คือไดกิน
ครับ
ไดกินจะเป็นแอร์ที่เย็นเร็ว เย็นฉ่ำแล้วก็ราคาถูกลงมา ส่วน
แต่ก็ไม่ถูกเท่าไหร่นะก็ยังแบบลงมานิดเดียวอะแต่ว่าเทคโนโลยีเขาเยอะมากเลย
ใช่ เฮ้ยผมว่าเยอะอยู่นะช่วงนี้
แต่เทคโนโลยีเขาเยอะมาก
ใช่ ส่วนยี่ห้อสุดท้ายคือยี่ห้อที่เราใช้กัน
ครับ
ซื้อกันล่าสุดเลยแล้วผมก็พยายามไปซื้อ คือผมอะเริ่มทำห้องทำงานใช่ป่ะปีที่แล้วช่วงเดือน7เดือน8แล้วก็แบบหาแบบทำการบ้านเยอะมากว่ายี่ห้อไหนดีคุ้มค่าชนะทุกการเปรียบเทียบ
อ่า ครับ
ก็เลยโดนเจ้าตัว Carrier X Inverter Plus มานะครับก็เป็นแอร์ที่ประหยัดไฟเบอร์5
อ่า
3ดาวในเลเวลแบบ ไม่เกิน 1,000 15,000 BTU
อ่าฮะราคาดีมาก
แล้วก็ประหยัดไฟใช่ราคาดีมากอย่างผมซื้อ 9,000 BTU อะราคาเท่าไหร่หมื่นถ้าไม่ผ่อน turn ด้วยอะ14,900เองแต่ผมซื้อแบบผ่อนด้วยไม่
อืม
turn ติดใหม่เลยอะ16,900ก็ถือว่าเป็นราคาที่โอเคนะ สำหรับประหยัดไฟ
อืม
เบอร์5 3ดาวครับแต่พี่สนุกโดนมาเท่าไหร่12,000
อ่า 12,000 12,000 BTU เอา19,000 19,900 บาท turn ผ่อนแล้วก็
ผมว่า
turn ของเก่า
ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆนะครับถ้า
รวมค่าติดตั้งแล้ว
ยี่ห้ออื่นอย่างเซียตัสอะผมดูล่าสุดอะถ้า turn ผ่อนนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 23,000 ก็บวกขึ้นไปอีก แล้วก็อ่ะสัมภาษณ์ประสบการณ์ใช้งานดีกว่าว่า Carrier เป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆตอนเลือกอ่ะเอาง่ายๆเลยคือมันเป็นคอยทองแดงแล้วก็ประหยัดไฟ
อ่า
แล้วไม่มีเทคโนโลยีอย่างอื่นเลย <laughs> แบบลงมาเขาก็จะมีนั่นนั่นนี่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอันนี้ไม่มีเลยแอร์เพียวๆแต่ราคาดีซึ่งผมก็เนี่ยแหละที่ต้องการใช้คือชอบความเย็นของมันแบบ
เออ
หลับสบายทั้งคืน
มันเย็น มันเย็นเร็วเย็นฉ่ำมาก
เย็นเร็วแล้วก็หลับสบายทั้งคืนแบบอุณหภูมิมันไม่ค่อยสวิงแล้วก็มันมีโหมดที่เฟิร์สหาไม่เจอ
คือ ผมใช้ Carrier มาสิ่งที่ผมทำคือเปิดกับปิด ผมไม่ยุ่งกับรีโมทเลยรีโมทแม่งยุ่งยากมากผมพูดเลยซื้อแอร์สีขาวได้รีโมทสีดำ อันนี้ระบายส่วนตัว คือมันเป็นแอร์ที่ดีแค่รีโมท
มันไม่สีมันไม่ตรงใช่ไหม
แล้วก็มาด้วยความที่มันเป็นไฟ
แล้ว รีโมทมันใช้ยากผมว่ารีโมทอ่ะมันแอบใช้ยากแล้วมันก็จอมันดับเร็ว
ใช่ ใช่จอมันดับเร็วมากก็เลยแบบ เชี่ย เนี่ยคือปัญหาของ Carrier ที่เราอยากแชร์นะกัน
อ่ะที่บอกว่าอ่ะไอโหมดที่เฟิร์สหาไม่เจออ่ะคือโหมดไอ้นี่เป่าแอร์เพดานแอร์มันจะวิ่งมาทางเพดานอย่างเดียวแล้วมันจะไม่ลงตัวเราเต็มๆ
ครับ
แล้วตอนนอนกลางคืนอะสบายมากเลยเฉพาะคนที่แบบ
เฮ้ยผมว่าผมเพิ่งใช้มานะ เพราะว่าผมเพิ่งมานั่งกดรีโมทมา3 วันที่แล้ว
เออแล้วมันหลับคือแบบมันสบายเพราะว่าแอร์มันแบบไม่โดนเต็มๆถ้าใครเป็นภูมิแพ้อะไรเงี้ยจะแบบถ้าโดนเต็มๆบางทีจมูกมันแห้งหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยสบายชอบ
ครับ อ่า ครับ
แล้วมันก็เย็นฉ่ำเพราะว่าตัวที่บ้านพยายามตัวเก่าพยายามปรับแล้วก็ร้อนเลย
อ่า
อืม
ก็น่าจะประมาณนี้ของลักษณะแต่ละยี่ห้อที่นะอันนี้น่าจะเป็น3ยี่ห้อที่โดดเด่นมากๆในอุตสาหกรรม
ใช่
Air Condition ในประเทศไทยบ้านเรานะครับ
ใช่ แล้วก่อนมีเรื่องหนึ่งที่เมื่อกี้หลังกล้องเราถามมานี่ครับหลังกล้องเรามาเป็นทางมือ <laughs> คือระหว่างซื้อแอร์ร้านใหญ่กับร้านใกล้บ้านอะไรดีกว่ากัน
<laughs> จริงๆต้องบอกว่าแล้วแต่คนชอบ
ครับ
แต่ผมเป็นคนเลือกร้านใหญ่ เพราะว่ามันมีระบบในการ track ในการอะไรมากกว่า
อืม
แล้วก็ถ้าคุณซื้อเยอะๆโดยส่วนใหญ่ผมคืออย่างแรกเลยผมเป็นคนซื้อของด้วยบัตรเครดิต
อ่า
มันอาจจะพอมันเป็นร้านย่อยอ่ะมันต้องซื้อเงินสดซะส่วนใหญ่ถ้าเอาราคาถูกเนาะพอเป็นร้านใหญ่อ่ะพวกโปรบัตรเครดิตมันจะดีผมก็เลยมักเลือกร้านใหญ่
อืม
แต่สุดท้ายครับผมมองว่าแล้วแต่คนว่า คนนั้นชอบร้านเล็กร้านใหญ่แล้วก็โปรโมชั่นที่ได้ณวันนั้นนะที่คุณซื้อมันเป็นยังไงบ้าง
อือฮึ
แต่ผม เท่าที่ผมเทียบอ่ะ อันนี้ส่วนตัวนะผมไม่ได้เงินนะ Modern Air ถูกสุด ผมพูดเลย Modern Air ถูกสุด ครับ
วันนี้เราก็พอแค่นี้เถอะครับเพราะว่าหิวข้าว
ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับการเลือกแอร์แบบไม่โดนคนขายหลอกครับ
ครับผมโดนเราหลอกแทน
<laughs> ไม่สิเราพูดแบบความจริงใจแล้วก็
<laughs> ไม่ใช่ อ่า
ให้รู้แบบที่เรารู้นะครับ
อ่าครับผม
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วกด Subscribe นะครับให้ช่อง The Review ด้วยส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สครับ
สนุกครับ
ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายคุยเป็นเดือนเรื่องแอร์
<laughs>